สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านกิจกรรมเป็ดกระเซมซีนึงเริมแล้วนะครับขณะนี้ผมอยู่ที่เข้าพลางชุมพอนนะครับซึ่งเป็นการประกาศรวมตัวกองเครือข่ายการกัดฐานเพ่นพัฒนาาากตายนะครับในนามของปฏิบัติการเป็ดกระเซมซีนึงวันนี้ นี่กิจกรรมเล่มกันตั้งแต่ตอนเทียงนะครับซึ่ง้ลยจังหวัดในเกิดท้ายก็แป็นกระเที่เมงแม่วันนครสงพ้าสะตูนสังฟังง่าชมพนมารวมตัวกันที่นี่นะครับเพื่อประกาศ เจตนาลมหวาเราไม่ต้องการให้โครงการแผนพัฒนาปากตาเกิดขึ้นในแผ่นดินนี้จะมีการประกาศเจตนารมกองแต่ละเครือข่ายนะครับและก็มีการแถลงการฉบับสี่นึ่งว่าคใอยรัฐบาลเนี่ยหยุดเสียงกันและชวนนิมโครงการแผนพัฒนาปาคตาราะว่าคนตายไม่ต้องการมันมีไอติมอยู่แท่งหนึ่งเนี่ยครับ ปรากฏว่ามันมีเนื้อไอติมอยู่ใช่ไหมครับเขาก็จะแบ่งกันดูดและแทะเนื้อผลที่สุดมันกค่เหลือน้ําติดไม้ไอติมพวกเราคิดว่าคงจะเหลือน้ำไอติมให้เรากินให้เราดูดแต่ขอโทษเขาก็จะเอาน้ำนี่ไปดูดจนหมดเหลืออยู่อันเดียวก็คือไม้ไอติมแต่ในปัจจุบันนี่แค่ไม้ไอติมมันยังไม่มีโอกาสให้กับคนจนเลยครับเพราะไม้ไอติมนี่ย,ยังไปทารีไซเคิลได้เพราะฉะนั้นนี่ครับมันก็เหมือนว่าขนานี้เนี่ย ภาคใต้ยังอุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรธรรมชาติดังนั้นแผนพัฒนาต่างๆจึงต้องการมาช่วงจริงฐานทรัพยากรต่างๆถามว่าเราต่อต้านการพัฒนาหรือเปล่าไม่ได้ต่อต้านแต่เราต้องการให้เกิดความสมดุลกันว่าแผนพัฒนาต่างๆเหล่านั้นต้องทําให้เกิดความสมดุลคุณมีสิทธิ์ตีตั้งอุตสาหกรรมได้แต่อุตสาหกรรมนั้นต้องไม่ทําลายเราต้องนึกถึงการลงทุนเรื่องสิ่งแวดล้อม ถ้าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเราทํามาหากินอยู่เราสามารถที่จะทําเศรษฐกิจชุมชนภาคการ,กรเกษตรได้คนที่ตัดสินใจที่ทําให้สิทธิในการมีอยู่ได้ก็คือสิทธิชุมชนเราไม่ต้องการแผนพัฒนาทำลายชีวิตคนท้องถิง่นต้องการกำหนดชีวิตตนเองสุกคดเลย เล็มแล้วครับเมื่อกี้เนี่ยมีการดิดน้นตนิงบนถนนนะครับและมีการนอนยาวบนถนนเพื่อแสดงสัญ,ญลักษณ์ว่าเราถ้าเกิดแผ่นตะนาปากตายขึ้นบนแผ่นดินนี้จริงเนี่ยจะมีอาการแบบเมียครับก็คือคนก็นจะตายยัง้งอเนจนาดเลยก็เต็มแผ่นดินนะครับ พลังการน้ำซึ่งจะไม่ทำลายฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอและเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนทำให้คนไทยอยู่ยเป็นสุขตลอดไปจะกคนเล็กคนน้อย ถูกบังคับไปเสียสละภายใต้การพัฒนาที่มอบความร่ำรวยแก่นายทุนคนจำนวนน้อยคนจำนวนมากต้องเสียสละต้องทนทุกข์ทรมานจากสารพิษจากโรคร้ายและหลายชีวิตต้องเสียชีวิตลงอย่างอนตนาตระเพอขวัญคาดหวังความช่วยเหลือจากสิ่งที่ฆ่าชีวิตของเขาเองวันนี้เราได้ประจักษ์แล้วว่า หากเรายังพึ่งพากนไกเหล่านี้ที่ระบบได้รวมศูนย์อำนาจไว้ที่ส่วนกลางหากเรายังรอพึ่งพาผู้อื่นและหากเราทั้งหลายต่างคนต่างทำต่างคนต่างสู้ลูกหลานของเราจะพบกับเหตุการเหล่านี้ไม่รู้จักจบจักสิน้นปฏิบัติการเพชรเกษมสีหนึ่งของเครือข่ายเปชาชนภาคใต้ อันเอกอาชานของคนภาคใต้ที่จะกำหนดอนาคตของตนเองต่อไปนี้เราจะร่วมกันดำเนินแผนปฏิบัติการเพชรเกษมสี่หนึ่งภาคสอง หลังจากนีน้คนตายต้องาการกำหนดอนาคตตนเองนะครับและก็บ,บอกผ่านไปโดยกิจกรรมกับแสดงเชิญสัญญลักษณ์วันนี้นะครับว่าเขาไม่ต้องการในโนโยบายที่รัฐบาลกำหนดให้เข้เป็นนะครับคนตายต้องาการกำหนดอนาคตตนเองครับ